มาดูวิธีเก็บผักหวานกันนะครับ ตามติดครับ ตามติด ผักหวาน ต้นนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมียอดแล้วนะครับ ยอดหมดแล้วครับ วิถีชาวป่าครับเพื่อนๆ ชาวป่าชาวเขาครับ วิถีหากินนะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าต้นมะคึกนะครับ เราจะเก็บยอดอ่อนมันไปนาบน้ำมันนะครับ นาบน้ำมันมันก็จะอร่อยเหมือนผัดถั่วเลยนะครับ นั่นครับ มะคึกครับ มะคึก นี่ครับ ยอดมะคึกครับ เก็บยอดมะคึก นี่นะครับ เขาเรียกว่ายอดมะคึกนะครับ ก็เอาไปผัดน้ำมันกินนะครับ รสชาติอร่อยใช้ได้ครับ
เรียกโซยน้ำมัน
โซยน้ำมัน บรรยากาศนะครับ นู่นนะครับ กลางป่านะครับ ไร่มันนะครับ เดินมาแล้วครับ นู่นครับ เดินอยู่นู่นนะครับ ต้นผักหวานครับ ยอดยังไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ อยู่สูงๆนะครับ ยอดอยู่สูงครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ให้ชมบรรยากาศในป่าครับ พอดีเห็นต้นไม้ใหญ่นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก แล้วก็มีเครือเถาเยอะแยะเลยครับ ก็เลยว่าจะมาถ่ายให้ดูครับ เป็นบรรยากาศครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศ โอ้ มีนกกระปูดด้วยครับ เดี๋ยวจะถ่ายนกกระปูดให้ดูนะครับ อยู่บนต้นไม้นะครับ บินไปแล้ว มีคนเดินมาครับ เห็นกันไหมครับ เห็นกันไหม โอ้ นกครับ โอ้ ไก่ป่าครับ ไก่ป่า ไก่ป่าไปแล้วครับ บินไปแล้วครับ ช่วยกันมองหาต้นผักหวานนะครับ เจอต้นน้อยๆ ครับ ยอดเต็มเลยครับนี่ ยอดเต็มเลย ต้นน้อยเดียว ลงต้นผักหวานครับ เจอต้นผักหวานแล้ว ไม่ค่อยมียอดครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ได้มะคึกครับ แล้วก็ผักหวานครับ ผักหวาน ผักหวาน มะคึก มะคึก นี่เป็นน้ำน้ำมันกินนะครับ น้ำน้ำมันหอย นี่ผักหวานครับ ได้ประมาณนี้ครับ ครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็สั้นๆ นะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ ยอดผักหวานครับ สวยๆ นี่นะครับ